สวัสดีค่ะกุหลาบวันฝนตกนะคะ ฝนตกกุหลาบก็สวยสีสวยจริงๆ เอเดงโรสนะคะ ทั้งดกทั้งสวยสีแจ่มมาก กลัวกิ่งจะหักจังเลยค่ะเพราะว่าน้ำฝนมันหนัก เดี๋ยววันนี้หนูเอาต้นนี้ต้นเดียวให้ดูนะคะ มันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆแล้วก็สีขาวสีชมพูนะคะ หลงรักจริงๆอยากให้มีในบ้านหลายๆต้นนะคะ แนะนำให้มีเลยนะคะ แต่อย่างเดียวไม่หอมนะคะ จมูกหนูไม่ดีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือไม่หอมนะคะ ดู ยิ่งโดนฝนยิ่งโน้มลงมาเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวมาดูไกลๆกันนะคะ อยู่ตรงตู้แอร์เนี่ยแหละค่ะมัดไว้กับ ท่อน้ำฝนนะคะไม่ได้ตอกตะปูหรืออะไรนะเพราะว่าที่บ้านสามีเขาไม่ให้ตอกตะปูใส่กำแพงบ้านเขาหนูก็เลยเอาลวดไปมัดไว้กับ ท่อน้ำฝนนะคะ เนี่ยตรงนี้โน้มลงมาเลยค่ะ มุมนี้นะคะ สวยเลยอ่ะชนหัวพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูลวดนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ มัดแค่นี้นะคะถ้าหลายคนสงสัยไม่ได้มัดอะไรมาก แค่นั้นละค่ะเนี่ยเส้นดำๆนั่นละค่ะ มัดไว้นะคะ ปีนี้ดอกสวยจริงๆเลยนะคะ ดอกสวยดอกใหญ่นะ ไม่ใช่เล็กนะคะ เนี่ยอยากให้ดู อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้นแล้วก็ปลูก เดี๋ยวโคนต้นค่ะ โคนต้นไม่มีอะไรนะคะ โอ้ยโทรศัพท์เปียกน้ำ เนี่ยโคนต้นนะคะ แจ่มเลยอะ่ะ แล้วก็หน้าต่าง เปิดหน้าต่างมาก็จะเจอพวกนางเลยค่ะ ดูช่อนี้สิคะ อันนี้คือข้างบนนะคะเนี่ย เมื่อกี้ก็เปิดหน้าต่างออกมารอบหนึ่งแล้ว อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะ ปีนี้ลงไปอีก2ต้นนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูตรงนี้ค่ะว่าหนูลงไว้ตรงไหน มาค่ะ ไปกัน เดี๋ยวพาไปชมค่ะ <laughs> ฝนตกหนูยังไม่ท้อเลยนะคะเนี่ย เห็นมันสีสวยจริงๆก็เลยอยากให้ดู อยากให้ชมนะคะ เนี่ย แต่มันต้องแหมแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีก หนูลงไว้นะคะ นี่ มาทางนี้ค่ะ ลงไว้ตรงกำแพงนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ลงไว้ตรงนี้นะคะ 2ต้นปีนี้ อยู่ตรงนี้จะไม่ย้ายนะคะ ดูดอกมันเป็นหยักๆนะ ปีนี้แปลกมาก เห็นไหมคะ สวยจริงๆค่ะเนี่ย ดูโดนน้ำฝนด้วย ชอบกุหลาบเวลาโดนน้ำฝน ดอกมันเป็นหยักๆอ่ะปีนี้ ปกติไม่เป็นนะคะ นี่ลงไว้ตรงนี้2ต้นค่ะ ถ้ามันใหญ่มันโตก็คงจะดีนะคะ นี่ค่ะ ใกล้กันมากเลยนะคะ กลัวมันตายก็เลยลงคู่เลยค่ะ นี่ค่ะ สวย มันหันหน้ามานอกบ้าน ไปดูข้างในกันค่ะว่าโคนต้นมันเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยถ้ากิ่งมันยาวมันจะไม่รู้อยากทำยังไงก็ได้ให้กุหลาบมันปิดกำแพงตรงเนี้ย ยังคิด ตอนนี้ยังคิดไม่ออกแต่คิดอยู่ค่ะถ้ากิ่งมันยาวลงมามันจะโน้มได้ไหมจะโน้มลงมาปิดกำแพงตรงนี้นะคะ คิดเองเออเองค่ะ <laughs> รอก่อนนะคะรอให้มันมีกิ่งก่อน ใจเย็นๆเอามาดูโคนต้นมันค่ะ หนูไม่ปิดวิดีโอนะคะเพราะต้นอื่นก็มีดอกเหมือนกัน อันไหนมันจะเปื่อยมันจะร่วงหนูตัดไปได้บ้างแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ นี่เห็นไหมพอโดนฝนแล้ว ร่วงเต็มแล้วนี่ค่ะโคนต้นมันสองอันนี้นะคะไม่เกี่ยวในกระถางนะคือในกระถางเนี่ยกุหลาบมันเยอะมันไม่มีที่วางหนูก็เลยมาวางซ้อนๆกันไว้นะคะ นี่ค่ะโคนต้นมัน นี่แต่กิ่งกระโดงไม้อันหนึ่งละ แดงๆนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะโคนต้นนะคะหนึ่งต้นแล้วมาฝั่งนี้อีก นี่แหละค่ะ สองต้น อันในกระถางนี่ไม่เกี่ยว สองต้นอยู่ตรงนี้ห่างกันมากเอ้ยไม่ใช่ห่างกันมากห่างกันไม่ถึงเมตรนะคะสองต้นนี้บอกไว้ก่อนเลยเพราะพื้นที่มันแคบ มันก็เลยปลูกไปงั้นเนี่ย ถ้ามันโตไม่แน่ก็อาจจะซื้อซุ้มซื้ออะไรมาใส่แต่ตอนนี้คิดไม่ออกเพราะมันยังไม่โตนะคะ แต่มันเป็นกุหลาบเลื้อยกิ่งก้านใหญ่แข็งแรงนะคะแล้วก็ กิ่งมันยาวฉะนั้นเวลาปลูกต้องดูพื้นที่นะคะ ว่ามันจะโน้มได้ไหม ถามว่าปลูกลงกระถางได้ไหมไอ้ต้นเนี้ยปลูกได้แต่ก็ต้อง คือปีแรกก็คงใช้กระถางเล็กเพราะมันต้นเล็กนะคะถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเราค่อยเปลี่ยน กิ่งมันแข็งมันจะโน้มยากหน่อยแต่ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะคะลงกระถางก็ได้ลงดินก็ได้ ฝนตกนะคะ น่าจะทั้งวันอาจจะไปหยุดช่วงเย็นก็ได้เนี่ยค่ะ แต่ปีนี้ดอกสวยเนี่ยแหละค่ะสองต้นที่มีไว้ก็ไม่เป็นไรค่ะถ้ามันใหญ่โตจริงๆคือปีแรกอ่ะหนูขุดย้ายได้นะคะแต่ถ้ามันอยู่ดินแล้ว 3-4 ปีเราไม่สามารถขุดย้ายได้นะคะ เพราะขุดไปก็คงไม่เหมือนเดิม นั่นแหละค่ะต้นใหญ่นู่นนะคะ โอเคค่ะเอาแค่ต้นเดียวนะคะต้นอื่นไม่ให้ดูหวง <laughs> นั่นแหละค่ะต้นนั้นแหละค่ะน่ะสวยเลยค่ะ ตอนนี้10 โมงนะคะ